ขอโทษครับ ไม่ทราบว่าคุณป้าจะไปไหนกันล่ะครับ
ป้าจะไปทำบัตรสวัสดิการผู้สูงอายุค่ะ
กทมช่วยได้ ขอเชิญชวนผู้สูงอายุที่มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หรือผู้ที่จะมีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์เกิดภายใน หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยแปด ที่มีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง ผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในกรุงเทพมหานคร หรือผู้ที่ย้ายมาจากท้องที่อื่น แต่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สอง มีสัญชาติไทย สาม มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สี่ เป็นผู้ไม่มีรายได้ หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพ ตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุ กฎหมายผู้สูงอายุกำหนด ทั้งนี้ผู้ที่จะยืนยันสิทธิ์ จะต้องยืนยันสิทธิ์ตามท้องที่ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานประกอบการยืนยันสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน สอง ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน สาม สมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร แต่ถ้าผู้สูงอายุไม่สะดวกมายืนยันสิทธิ์ด้วยตนเอง สามารถให้ผู้อื่นยืนยันสิทธิ์แทน โดยแนบหนังสือมอบอำนาจ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้มอบอำนาจ และสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้รับมอบ สามารถรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยวิธีดังนี้ หนึ่ง โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารในนามผู้มีสิทธิ์ สอง โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคาร ในนามบุคคลที่ได้รับมอบหมายจากผู้มีสิทธิ์ โดยแนบหนังสือมอบอำนาจ และสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้รับมอบ โดยผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติครบถ้วน สามารถยื่นยืนยันสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ได้ที่ฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคม สำนักงานเขตที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน
จดทะเบียนกันเถอะ